สู้เพื่อแชมป์ มาซะพอใจบุรีรัมย์เชือดเทโร เก็บ 3 คะแนนนอกบ้าน มาซาทาดะ อิชิอิ กุนซือปราสาทสายฟ้า เผยหลังเกมบุกเชือดมังกรโล่เงิน 4-1 ในศึกไทยลีกนัดที่ 6 ก่อนพักเบรกฟีฟ่าเดย์ ความเคลื่อนไหวหลังเกมฟุตบอลไฮลักซ์รีโว่ไทยลีก 2022-2023 เมื่อวันที่ 17 กันยายน บุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุกไปเอาชนะโปลิศเทโร FC 4-1 ส่งผลให้ปราสาทสายฟ้าขยับไปมี 14 แต้ม จากการลงสนาม 6 นัด หลังจบเกม มาซาทาดะ อิชิอิ หัวหน้าผู้ฝึกสอนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้เปิดใจถึงเกมว่า ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางโปลิศเทโรที่ทำให้เกิดเกมวันนี้ได้ เนื่องจากมีการย้ายสนามมาเล่น เกมนี้ถึงแม้จะเป็นการออกมาเยือน แต่แฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ตามมาเชียร์ในสนามเยอะ ทำให้บรรยากาศเหมือนเราเล่นในบ้าน วันนี้เราทำผลงานได้ยอดเยี่ยม เก็บ 3 คะแนนนอกบ้านได้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ลอนซาน่า ดูมูยา โดยส่วนตัวก็มีส่วนช่วยเหลือทีมได้ดี แต่ด้วยเรื่องของสภาพร่างกายทำให้ไม่สามารถเล่นได้จนครบ 90 นาที แน่นอนเราคิดไว้อยู่แล้วว่าการลุ้นแชมป์ไทยลีกจะยากขึ้นไปเรื่อยๆ จากนี้ไปเราก็มีเกมยากรออยู่อีกหลายๆเกม เราก็ต้องทำการบ้าน ทำงานหนักกันไปเรื่อยๆ สำหรับโปรแกรมในศึกรีโว่ไทยลีก 2022-2023 นัดถัดไปของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะเปิดรังรับการมาเยือนจากพีทีประจวบ FC ในวันอาทิตย์ที่ 2 ตุลาคม ณ สนามช้างอารีนา